แต่ว่าห้ามจับกล่อง
อะไรวะ
ฉันรอวันนี้มานาน เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ
สวัสดีค่ะพวกเราเจ้าแพรค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา ULTRA FLARE ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่วง วันนี้พวกเราจะมาอะไรกัน
วันนี้นะคะใหม่ก็จะมา unbox box set รีวายนั่นเองค่ะ
เย้ มันเป็นแบบว่าเป็นออกแนวมังงะภาคแยกปะใช่ไหม
ใช่ มันคือแป๊บนึงเอาขึ้นมาก่อนอยากโชว์นะคะ อันนี้นะคะก็คือแบบว่ามันมาส่งหลายวันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าใหม่ยังไม่มาแกะสักทีนะคะ
เออ
เพราะว่าใหม่ยังทำใจแกะไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าแบบ ว่ามันตื่นเต้นเกินไปนะคะทุกคน รีวายนะคะก็คือตัวละครหนึ่งใน
เอ้ยแล้วมันไม่ใช่กางเกงยีนเหรอ รีวายอะ
ไม่ ใช่เกยิมันคือตัวละครหนึ่งในอนิเมะนะคะก็คือเรื่อง Take X เอ้ย
เทคแอก
Attack on Titan นะคะทุกคนก็คือว่าเป็นพระรองจากเอเลนนะคะทุกคนก็คือชื่อว่ารีวายนะคะทุกคนถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะ
ฮัลโหล
ก็ดูนี่เลยค่ะ เป็นไง โอ้โหแบบว่าหล่อเท่มากๆเลย โอเคค่ะ แล้วก็จะมาแกะกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่า โอเคนั่นแหละไปแกะกัน โอเคเดี๋ยวจะมาเปิดกัน โอ้โห ห่ออะไรหนาขนาดนี้อ่ะแบบ
เขาจับมันได้ไหม
โอเค
โอเค
จับบับเบิ้ลได้ แต่ว่าห้ามจับกล่อง
อะไรวะ
ฉันรอวันนี้มานาน เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก
โอ๊ย คือ โอ๊ย พูดเลยเหรอ คือใหม่สั่งมาทั้งหมด2เซตนะคะทุกคน ซึ่งใหม่แกะให้ดูแค่เซตเดียวนะคะ เพราะอีกเซตหนึ่งมันจะเก็บไว้
ไม่อีกเซตหนึ่งนะคะเป็นของครีมก็คือปีใหม่ซื้อให้ครีม
ไม่ใช่ เขาขายต่อเองร้านหนึ่ง
เขาจับได้ไหม
เขาถึงจะไอ้นี่
โอ้โหร้านหนึ่งซื้อใหม่ดีกว่า
โอเคค่ะจะมาแกะกันเลย อุ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกร โอเคใช้ อุ้ย โอ
เอาจริงคือ้ไม่เคยเห็นใหม่เป็นอย่างนี้มาก่อน
นี่แหละทุก
ไม่เคยเห็นปีใหม่เป็นอย่างนี้มาก่อนเลย
นี่แหละทุกคนจะได้เห็นแล้วนะคะโอ้
โอ้โห เฮ้ยสวย
เฮ้ยใครเขาจะเป็นบ้าไปแล้ว ต้องเพลงนี้ซาเกียว
ซาเกโย อะไรเนี่ย
เราเป็นสาวกไททันนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือ box set รีวายนั่นเองค่ะนี่นะคะก็จะเป็นใบหน้าอันหล่อเหลาของรีวายนะคะทุกคนส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นไททันกับรีวายที่กำลังสู้กันอยู่นะคะทุกคน ซึ่งแบบรีวายคือแบบเก่งมากแบบเก่งเกินไปแบบเก่งแบบเก่งมากๆที่สุดในโลกนะคะทุกคนซึ่งใน box set นะคะก็จะมีอยู่2เล่มด้วยกันนะคะคือมันจะเป็นภาครุ่งอรุณของรีวายนะคะทุกคนก็คือแบบว่ามันเป็นภาคแยกออกมาจากตัวเต็ม ของ Attack on Titan นะคะทุกคนก็คือภาครุ่งอรุณของรีวายนั่นเองค่ะจะเล่าเกี่ยวกับประวัติของรีวายโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะแต่ว่าใหม่แอบเห็นตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคนแบบว่า
มันก็จะแบบว่าซาซาเกโย
มันแบบ ไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นไร อุ้ยดีใจอ่ะ เขาไม่เคยเป็นบ้าขนาดนี้มาก่อน
ใช่
โอ้ มันเปิดยังไงอ่ะ
เอา
อุ้ยเขากลัวทำพังอ่ะ เปิดยังไงอ่ะ ว้าอุ้ยอุ้ย
เอ้ยออกมาแล้ว
อุ้ยแต่เหมือนมันจะกางได้ไม่ใช่หรอใช่ไหม โอ้หนังสือ
รีไว
อันนี้คือเล่มแรกนะคะ โอ้โหกลิ่นหนังสือ
มาทำข้อตกลงกับฉันนะ
เอ้ยโอ้โหแค่กลิ่นหนังสือยังหอมเลยอ่ะ
อุ้ยหอม หอม ซื้อต่อขอไปดม
นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นแบบว่าพวกพ้องของรีวายนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นเออร์วินนะคะที่เป็นหัวหน้าของรีวายนะคะทุกคน
เออร์วินไม่ใช่เออร์วิด
นั่นแหละเออร์วินนะคะทุกคน เล่มสองนะคะเล่มดำอุ้ยเหมือนมันบอกว่ามันจะมีแบบพวกโปสการ์ดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อันที่สอง ข้างในคร่าวๆก็จะเป็นมานี้ นี่ก็จะเป็นตอนที่แบบว่ารีวายมาได้มาทำงานกับ เขาเรียกว่าอะไรเข้าหน่วยสำรวจแล้ว โอเค ก็เล่มที่สองก็พอเท่านี้นะคะทุกคนโอเค
เอาเลย
1 2 3เฮ้ย
เย้
ยังไงเปิดได้จริงด้วย
อุ้ย มันมีโปสการ์ด อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ไงโปสการ์ดเฮ้ย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
นี่เราจะเอามาให้ดูนะคะ อุ้ย2 3 4 5มี5ใบนะคะทุกคน เหมือนก็จะมาบอกทีละใบนะคะว่ามันคืออะไรมันคือตอนที่รีวายเสีย พวกพ้องไปนะคะ ใช่นั่นแหละตอนนั้นแหละ แล้วก็ใบที่สองนะคะเป็น พรรคพวกของรีวายนะคะ เป็นลูกน้อง แล้วก็นี่ก็จะเป็น รีไว นั่นแหละรีไวก็จะเป็นรีไวหมดเลย
ก็เป็นภาพของรีไวนะคะ ก็จะมีแต่รีไวนะคะ
ใช่ ก็จะมีแต่รีไวซึ่งมันแบบว่าโอ้น่ารักมากแบบ so cute มากแบบว้าว มีคน
อะไรอะ
อุ้ย
โอ้มันคืออะไรอะ
ใหม่ก็ไม่รู้
อ๋อมันคือที่คันหนังสือ มันแกะได้ มันเป็นแม่เหล็ก
อุ้ยโอ้ อุ้ยน่ารักยา
จับสักอันไม่ได้เหรอ
อุ้ยสุดยอด ก็สรุปใน box set รีวายนะคะก็จะมีหนังสือทั้งหมด2เล่มนะคะทุกคนแล้วข้างในเนี่ยก็เป็นสีหมดเลยนะคะทุกคนใช่แล้วก็เป็นภาษาไทยค่ะ ก็นี้นะคะเป็นโปสการ์ด5ใบนะคะทุกคนเป็นภาพรีวายกับพวกพ้องนะคะ ใช่ แล้วก็ เป็นที่คั่นหนังสือนะคะแบบมันสามารถดูดได้มันเป็นแม่เหล็กอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เอาไปแปะตู้เย็น
มันคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
ไปแปะตู้เย็น
มันคล้ายๆประมาณนั้นแหละ <laughs> ซึ่งมันน่ารักมากแล้วก็มีกล่องด้วยนะคะทุกคนซึ่งกล่องว่าพิมพ์ได้แบบสวยมากแบบโอ้โหนี่คือด้านนอกนะคะทุกคนแบบ
ตอนเปิดด้วยตอนเปิด
ก็นี่คือด้าน อีกด้านนึงแล้วก็ด้านในนะคะ นี่นะคะทุกคนสามารถเอาไปตั้งโชว์ได้นะคะ นี่ก็เป็นรูปรีไวนะคะแบบเลือดสาดเลยอ่ะโหโคตรเท่
เลือกสะอาด
ก็อีกด้านนึง นี่อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บโปสการ์ด มีความสุขเลยวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับ box set รีไวในวันนี้ของเรา ว่าหมายว่าหมายแบบโอ้แบบชอบมากแบบชอบมากๆเลยแบบแบบ
ใช่ค่ะปีใหม่ชอบครีมก็ชอบสนุกสุดยอด
วัน <laughs> คลิปวันนี้คีก็จะแบบหงอยๆเงาๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบว่าเหมือนว่าคลั่งรักตัวละคร
ใช่แล้วก็ปีใหม่ไม่ยอมให้ครีมแตะนะคะ
ไม่มันต้องแบบว่ามันแบบมันเป็นของสะสมไงก็ต้องแบบ
อ๋อ
ต้องอยู่อย่างปลอดภัยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบว่าใครคลั่งรัก
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
ถ้าเกิดว่าใครคลั่งรักรีไวเหมือนใหม่นะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะก็มีแบบว่าพวกตามเน็ตใน Shopee อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะทุกคน ใช่ <laughs> โอเคค่ะทุกคน
โอเค คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าใครชอบรีไวก็กดไลค์เยอะๆนะคะแล้วก็กด subscribe ด้วย
กดแชร์ไปเยอะๆเลย
ใช่เย้
เย้
โอเคบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
หยุดก่อกวน